การให้ทำเป็นานยอดน่าทานทัท่านสบริษัทุชนบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นพือพ้นจากนรกต่อไป ขอ,อย้ำไว้ในตอนตน้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงว่านรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสัตว์ฉันด้วยการปฏิบัติพ้นก็หมายถึงว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็ตามไม่เกิดในอบายภูมิสี่แน่ ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมายองบวชจากพระไตรปิฎกมีความร่วมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลักสูตรพระพุทธเจ้ามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอ แต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่แต่าอาัตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้วก็เลยลืมความตายไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกที มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แล้วก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอเพราะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนจะได้เม่ไปเกิดในาบายภูมิมินรกเป็นต้นโดยการที่สองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง์ ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการนี้สามรักษาสินห้าให้มั่นคงไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดว่าคนที่มีกำลังใจอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอน ขบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกขรงองค์สมเด็จปะจินวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกันแต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนาบายภูมิแน่นอน,น,นก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วขย่องแอบแอบปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นาน อย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบอยู่มาไม่คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยินรูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆม,มากๆแอบอยู่นิดๆทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตคล่องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่แหละความจริงบรรดาแต่พุทธบริษัทการที่เกิดในแดงของอบายภูิเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องขาดสินห้าเสมอไป ว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไปแม้แต่อารมณ์ชั่วบ่มหมองนิดเดียวบางทีก็ไม่ถึงกับชั่วอย่างโกตุอรนิกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกธรรมดาญ่าโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนทนี่หกเรื่องโกตุอาริกะตอนที่ห้า ในความจริงก็มันนึกแท่งชักหากระดูกใครทั้งหมดอารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวนี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกประยาิจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี่ไม่ว่าถึงคาวาดแล้วลองมาซ้องกำลังใจพระเนนเราดูบ้าง ว่าพระเนรเราที่มีกำลังใจดีมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมไว้ในดีมากสามา,สามารถสามารถสวงอารมณ์ในสัญญาต่สามได้ก,การนี้ได้ <c oughs> คำว่าสวงอารมณ์ในสัญญาหมายความสามารถหักค้างกำลังใจ ไม่คิดไปตามสัยชาต่งสามรายการคัดค้านสัชน์สัชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมั่นในความตายและพยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินัยมีวินัยก็เคร่งครัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดี ตะได้ว่าจิตไปคล่องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าความจริงการขลองแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอบัติเป็นทรัพย์สมบัติของตอนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตกพรมธรรมวินยัยตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้ หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีกมีร่างมีกายเสียสติสมัมปัญญะไม่สมบูรณ์แบบมีอรมอิจฉาที่สยายคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเร็วท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสติฉานก่อน ต้องไปเกิดในเวจีมหานร,รกก่อนอย่างพระเทวทัตเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาเร็มพุทธศาสนิกชนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในสมัยของพระองค์เองนี่ความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ยว่าคนที่อยู่กับพ,พระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้ายันนึกว่าดีทุกอง แต่ว่าท่านอ,องค์นี้ท่านดีไปเสียท่าเขานิดที่เลวจัดก็ดอย่างเช่นเทวทัตและโกการิกาะเป็นตน้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสำนักใดแต่สมัยปัจจุบันก็ตามหัวหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดีก็จงยนึกว่าคนในสำนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลว แต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตนไม่ทำตนในด้านขอความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมาก แต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโลภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟต์คงไม่เย็นสูงลิฟต์คงต่ำลิฟต์อย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้านมาได้เร็วอย่างนั้น เรื่องของใต้ก็มีว่าเพระนี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิสโสภาคต่อมาวันหนึ่งท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะ เวลานั้นเดียกว่าผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอัตมาก็ไม่รู้จักจะบอกละกษาะนก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทําได้นั่นบางทํานี่นี่บางเป็นต้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อยให้คำว่าเนื้อน้อยกัหมายถึงผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีววอยู่ตัวหนึ่ง นี่หุนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทําความสะอาดที่นี้เป็นต้นอาตมาก็จําบาลีไม่ค่อยได้จําเนื้อความไม่ค่อยได้ชัดว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือยอมก็จําไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน <c oughs> แต่ไม่ได้หวังให้ทำใหม่เป็นน้ำพิสาวิรุภาของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้นใหม่ทำเสื้นใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทำให้ละเอียดดีแล้วก็ยอมเย็บแล้วก็ยอมเสร็จพูดง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแปรก็ได้สมัยนี้นะ สมัยนี้เทียบกับแพรหรือปานเสร็จแล้วก็ไป่ให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่พระธิบริษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก <c oughs> ป่วยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนำไปให้ ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนำมาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมาก <c oughs> อาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาแเต็พุทธบริษัทฟังไปก็ดูเจตยาคือกำลังใจของทอง,องท่านด้วยท่านมีกำลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อารมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทำไม แต่ก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรก,การที่จะรับไว้เพราะผิดประวิณ์นขุปปัสาัไทยไทยก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอื่นพี่สาวก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่าน เมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเส้ใหม่สางเส้ใหม่เอาได้ออกมากรอกเส้ใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเ,เนื้อถึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพี่สาวบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวินไยพี่สาวไปแล้วถ้าก็อยากจะหอมจีวรเพื่อนี้แต่มันหอมไม่ไหว พอป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกนึกรักนาจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทนันนหองจีวรท่านก็ถึงแก่ความตายราศยที่จิตแทนที่นึกถึงคุณพระรัตนตรยัยด้วยความจริงวินัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวินัยไม่ได้เลยแต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้า สาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแลแทนนี้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลกความจริงบุญบารมีของท่านถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดกรู้จักกันมาว่าเทวดาชั้นดุสิตนี้จะต้องเป็นเทวดาจะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป อาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าชั้นดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบาร,รมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจ้าสองพระพุทธมารดา แลวก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบกรรงความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบาร,รมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งนั้นของท่านเพราะจิตท่านประวัติประวัติทึงจีวรแทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวร ในกรีบของจีวรนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านเกิดเป็นเลนไอเลนนี่ตัวเล็กมากเรามองได้สายตาเปล่าจังตาธรรมายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่แว่นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนลอนตะโกนกันนาดไหนหูวพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่แต่ว่าท่านก็ยังเกิดเป็นย่องเขาไปเกิดเป็นเลน ที่ตามพระวิน,นัยบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มรดกได้พระนั้นต้องไปก่อก่อนตาย <c oughs> ร่วมมอบให้ไปก่อนตายจึงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสง์ ขอนี้บรรดาท่าน,นาพรัททั้งหลายฟังแล้วก็โปรดจำไปด้วยว่าตามาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วปรากฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้าง,เป,นนางเป็นคนนั่นบ้างเป็นคนนี้บ้าง เราทรัพย์สมบ,บัติส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้นกรรมการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงฆ์ให้สงฆ์ลงมติว่าสงฆ์เห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ได้แนะนำให้ท่านบุญนันทราบว่าเรื่องนี้ใย้อาตมามอบธาตมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดวินัย ยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไ,ไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสงแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้แน่เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสงไปให้ชาวบ้านเพื่อการมอบหมายซึ่งในกันตามไม่ไนต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตาย อันบาาใ้ฟังแล้วเราก็ไม่ห่วงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านนัานหลแล้วนั้นก็ไม่ยอมรับออาไปบอกว่าถวายสงข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรรดาเทมพุทธบริษัทการนำของสงไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวังแม้แต่เศษกระเบื้องแตกแต่เล็กๆชิ้นเดียว เสื่นดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงผลที่จะพึงได้รับก็คือเอาเวจีมาานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทพไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าเขินได้ยินเธอถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านเพราะด้ขืนโต้อตอบก,ก็ท่านดีไม่ดีอาตมจิตใจอาตมาเศร้าหมองอาการโต้อตอบก,กับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกําลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังจะนั้งประคองบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมรดกจากพระได้มาพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสี้ก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำมินายกรรมแล้วก็มีคราวาตจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเปื้นได้คนนี้จะเปื้นได้โดยข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญาโยมก่อนนะถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำอาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษรักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาแล้วก็ตายเราไม่ได้มาแล้วก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบเประเพทดดีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าคนนำของสงไปอย่างน้อยถ้ากับลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นอาตมาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่เยเพึงรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เนี่ยเป็นทรัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากครวัตหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้ว จะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนที่เ็าเรียกว่าเงินลึกของสาธุคำว่าสาธุคือท่านว่าให้ให้ได้ดีแล้วให้โดยเจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่จะพระไปรับคนดก อย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกนรกไม่พ้นการตกนรกเป็นการละเมิดทําลายศรัทธาก็บรรดาทำพุทธบริษัทถึงพระพุทธเจ้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากมันดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน หากว่าท่านจะมอบอะไรให้ก็ญาติโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นครวัตีต่ก็หมายความยังไม่บวดเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามมาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้รือใช้ยังไม่หมด หรือว่าบางทีไปฝ่าธนาคันไว้ฝ่าธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบี้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบี้ยกองเงินส่วนนั้นทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านได้เพราะเป็นปทรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาด้จากการถวายขบรรดาแทนพทธบริษัทสมัยที่เป็นพระแล้ว ไอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็นส่วนดูดัวโดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพวกเราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านเข้นโอนนี่กบรรดาญาโยมพวกของท่านไปท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรก บางท่านอาจจคันอะไรก็เวจีอะไรก็เวจ,เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับใจใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมียุคเรือนในเวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสาเพราะเรื่องสัน้นเลยนำเรื่องอืกก่นก็มาประสานประสานให้พอกับเวลา สำหรับพระติสระนั้นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักอยู่วรความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบพ,พอพ้นจากความเป็นเลนแล้วท่านไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตกรรวมความก็ทั้งมีความละอายต่อบาปด้วย เอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นมาผ้าเนื้อละเอียดมาให้ท่านยังบอกว่ารับไม่ได้ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิมแต่ไปสระไปสางไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่ม เป็นได้เล็กๆทําให้ผ้าเป็นผ้าเนื้ละเอียดน่ารักท่านยิงรับนี่จิตท่านสอายขนาดนี้ <c oughs> ก็รวมความว่าท่าพระติสาตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆไปสิงอยู่ในกรีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจัดการว่าทรัพย์สมบัติของวัะติดสะเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากเพราะอยู่กับสมเด็จพระผู้้มีพระผ้าเจ้าก็ไม่แน่นักนะว่ามาหาเศรษฐีท่านหลายมีความเคารพอย่างพระนอนนท์มีผ้าสาดกเป็นพันพันผืน แต่พระนนท์ท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็นแจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็นแจกเ็นพระอะไรไม่มีไม่ีไม่ไม่มีผม้าห่มแลวผ้าห่มไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็นแจกแต่ก็ททำบุญกับท่านด้วยไปไม่แปลกยานท่านพระติสานี่อาจจะมีเจีวรมากก็ได้เพราะว่าธรรมาหาสถีบา้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะจึงมีการตวดคนทรัพย์สมบัติกันขึ้นมา ยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรผืนนั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่กนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบมงเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิพย์เลยฟังแบบสบ,บายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่ในเครื่อันธกุดี ยี่ได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอนท์เพราะวาอนันท้าดูกาอนนท์รีบไปที่ทุติทัติสะเดี๋ยวนี้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอย่าแต่เด็ดขาดวันที่แปดจึงแต่ต้องได้ พระนนท์ก็ไปบอกแบบท่านที่หลังกลับมาถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าก็ทรงตัดว่าก็เล่นติดสารที่คุณก่อนที่เธอจะตายเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มี เธอมาตายซิก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวอ,อเธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวออ,อยู่เจ็ดวันเพราะเลนเมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้เกือะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันเหมือนก็เลน ถึงเจ็ดวันแล้วเล่นดูนั้นจะตา,ตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนเทวดาบนสวรรค์นชันดุสินีร่รรวดาย่าโยพุทธบริษทั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนั้นหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และก็มีศีลบริสุทธิ์ บางท่านหรือหลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราตายเท่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระพเจ้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นที่จะเกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นเชื่ออบายภูมิั้งสี่ประการไม่สามารถจะติต้องแต่ต้องทันใด อภายภูมิสี่คือนรกเปตอสุรกายสัติชัานแต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปลหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วนะ่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆไ,ได้อีก ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแลว้วก็เลิกกันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใสจะงนั้นการที่บรรดาธตรมพุทธบริษัททั้งหลายจะทรงกำลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีมีอนุสติเป็นประจำใจจนเป็นฌานจะเป็นของดีมากซึ่งทั้งเด็ดพระผู้มีพระภาคสอนละไว้เพื่อไม่หลงไปในอบยภูมิต่อไป อลาบรนดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบ,าบอกเวลาบอก่าหมดเวลาแล้วประกาศแล้วคืยลองกริ้งกริ้งเป็นของตั้งเวลาพอหมดเวลา30สนาทียังขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผนผลจงมีแดบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี